วัสดีค่ะวันนี้อยู่
สวัสดีค่ะ
กับคุณ
ชาค่ะชื่อชาค่ะ
ค่ะวันนี้อยู่กับคุณชานะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาอัปเดตครบ7วันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
7 วันแล้วไม่เจ็บเลย
อืม
ตอนแรกที่จะมาทำอะคิดว่ามันต้องเจ็บมากแน่ๆแล้วแบบยิ่งเพื่อนส่งคลิปมาให้ดูใช่ไหมคะแบบกินข้าวไม่ได้ต้องให้คนพยุงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหลังจากออกจากห้องผ่าตัดอะคือไม่เจ็บเลยยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะนี่ทำนมจริงหรือเปล่าจนน้องแซวอะค่ะว่าคุณหมอลืมใส่ซิลิโคนให้เธอหรือเปล่า <laughs> ทำไมเธอไม่เจ็บเลยอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
คืออย่างที่คุณชาเคยเล่าให้ฟังว่าณเริ่มต้นเนาะคือเพื่อนๆก็แบบมีเพื่อนที่ทำหน้าอกอยู่บ้าง
ใช่
ก็คือส่งคลิปแต่ละที่ก็คือมีแต่ที่เจ็บๆเหมือนนอนติดเตียงอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
<laughs> ใช่แล้วเห็นเขาร้องไห้อะกลัวมากเลยว่าเราจะเป็นอย่างนั้น
ความกังวลณวันแรกที่เรามาผ่าตัดอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
ความกังวลใช่ไหมคะเอาจริงๆไม่กังวลเลยเพราะว่าเรามั่นใจมือคุณหมอแล้วยิ่งหลังจากออกจากห้องผ่าตัดอะก็คือโอเคฉันเลือกถูกแล้วที่ฉันเลือกที่นี่ใช่เพราะว่าไม่เจ็บเลยมันแค่ตึงๆเฉยๆตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดจนถึงวันเนี้ยค่ะยังไม่มีวันไหนที่แบบร้องไห้หรือแบบช่วยตัวเองไม่ได้เลย ใช่ก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติไม่เจ็บเลยแค่ตึง
ก็ด้วยเทคนิคเฉพาะของคุณหมอทรงยศด้วยเนาะทำให้เราแบบไม่เจ็บจนขนาดแบบเหมือนรถสิบล้อทับที่เขาว่ากันไว้นะคะ
อืม ไม่ไม่เลยค่ะแค่ตึง <laughs> แค่ตึงจริงๆนะคะไม่เจ็บเลยแค่ตึงแค่นั้นเอง
อย่างของวันนี้ของคุณชาวันนี้มาทำอะไรบ้างคะครบ7วัน
วันนี้มาถอดสายเดรนค่ะแล้วก็เช็ดแผลอะไรประมาณนี้แล้วก็วัดเสื้อในตัวใหม่เฉยๆใช
ก็จะได้เป็นตัว support bra ตัวใหม่เนาะกับตัวล็อกทรงตัวใหม่ไป
่ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงจะมีอัปเดตของคุณชามาเรื่อยๆนะคะฝากติดตาม Dreamclinicth ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ